สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วก็จะมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกพลอยไพลินนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ เป็นลายที่สวยแล้วก็ทำง่ายนะคะ มือใหม่ก็สามารถทำได้ ที่สำคัญลายนี้ก็ประหยัดริบบิ้นอีกลายหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเตรียมริบบิ้น เป็นริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมด 4 เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 35 เซนติเมตร แล้วก็ตัดปลายแหลมแบบนี้ทั้ง 2 ด้านเลยนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูอีกขนาดหนึ่งนะคะ ก็คือสีม่วงตัวนี้นะคะ จะเป็นริบบิ้นเบอร์ 2 เหมือนกัน ตัดความยาวอยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลม 1 ด้าน อีกด้านหนึ่งตัดตรงแบบนี้นะคะ เราก็จะแยกสีม่วงไว้ก่อนนะคะ เราจะเริ่มทำจากเส้นสีชมพูนะคะ ก็จะพับริบบิ้นนะคะ ความยาวที่พับตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 10 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นให้เราเอาริบบิ้นมาขึ้นฐาน 4 นะคะ โดยให้เส้นด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ตามด้วยเส้นที่ 2 ของเส้นที่ 1เส้นที่ 3 ของเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 นะคะ เราก็จะเอามาสอดในรูที่ 1 ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วจับริบบิ้นกลางออก ดึงเส้นที่ 3 ขึ้น ทีนี้นะคะเราก็ดึงจัดให้ริบบิ้นกระชับนะคะ ก็จะได้เป็นฐาน 4 แบบนี้แล้วนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้นะคะ วางเหรียญลงไป ทีนี้นะคะเราก็จะพับเก็บเหรียญตามที่เราถนัดเลยนะคะ ก็จะพับจากเส้นข้างล่างนี้นะคะ ขึ้นด้านบน ด้านซ้าย พับมาด้านขวา ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือก็เอาปลายริบบิ้นมาสอดล็อกในรูตรงนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านนี้ ด้านนี้นะคะเราก็จะเอาเส้นสั้นนะคะ สอด ล็อกเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลย สอดจนครบทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นะคะให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านยาวนะคะ เราก็จะเริ่มจากเส้นด้านบนเส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็หมุน 1 ครั้งให้ได้กลวยแบบนี้นะคะ นี่ ทีนี้นะคะเราก็จะเอาปลายริบบิ้นมาสอด รูด้านข้างตรงนี้นะคะ แล้วดึง ให้ริบบิ้นกระชับเลย เราก็จะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม บิดปลายไปด้านหลัง แล้วก็ม้วนริบบิ้นไปด้านหลัง ให้ได้กลวยแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เอาสอดรูด้านข้าง ต่อมานะคะเราก็ทำจนครบทั้ง4เส้นเลย ครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็จะเอาสีม่วงที่เราเตรียมไว้นะคะ มาสอดต่อเข้าไป ด้านบนนะคะ โดยให้ ปลายริบบิ้นนะคะที่เราตัดหันไปทางด้านเดียวกันแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปด้านบนแบบนี้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็หมุน สอดจนครบทั้ง4ด้านนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมานะคะให้เราพับเส้นด้านบนนี้ลงนะคะ แล้วเริ่มทำจากฝั่งซ้ายมือ คู่นี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปด้านบนแบบนี้ นี่นะคะ แล้วพับกลับลงมาด้านล่าง ได้ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนปลายริบบิ้นของเรานะคะ ให้เท่ากันแบบนี้จะได้สอดง่ายนะคะ หรือว่าสอดทีละเส้นก็ได้นะคะ ก็สอดลงไปใต้เส้นที่เราพับเลย ปลายริบบิ้นก็จะออกมาด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่ จากนั้นเราก็ดึง เราจะดึงจากเส้นที่ยาวก่อนนะคะ นี่ จากนั้นก็ค่อยดึงพร้อมกัน ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็พับเส้นด้านบนนี้ลง ก็เริ่มจากฝั่งซ้ายเหมือนเดิม บิดริบบิ้นขึ้นไปด้านบน บิดกลับลงมา หาตัวเราแบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนปลายริบบิ้นให้เท่ากัน ทีนี้ก็เอามาสอด ใต้เส้นที่เราพับลง นี่นะคะ แล้วก็ดึงเส้นสีชมพูนะคะ เป็นเส้นยาวก่อน นี่ ดึงให้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อย ดึงพร้อมกัน แบบนี้นะคะ ทำจนครบทั้ง4ด้านเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ดึงให้กลีบเท่ากันนะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะตัดในส่วนของสีม่วงทิ้งไปเลยนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับเส้นด้านบนนี้ลงมาแบบนี้นะคะ โค้งลงมาเลย แล้วก็สอดใต้กลีบ ของสีม่วงแบบนี้ นี่นะคะ ริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านหลัง ทีนี้เราก็ดึง ประมาณนี้นะคะ หมุน1ครั้งแล้วก็ทำเส้นด้านบน สอดใต้กลีบสีม่วงเหมือนเดิม นี่นะคะ ทำจนครบทั้ง4ด้านเหมือนเดิมนะคะ พอได้แล้วเราก็ดึงจัดให้กลีบเท่ากันนะคะ จากนั้นนะคะก็จะใช้กรรไกรฟันโค้งตัดไปเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับดอกพลอยไพลินของเรานะคะ ทำไม่ยากนะคะ อยากให้ลองทำตามกันดู ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย